สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับ ฝนตกนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อวันนะครับสองวันสองคืนแล้วนะครับ ยังไม่หยุดตกเลยนะครับ วันนี้กะว่าจะมาพักที่ กระต๊อบหลังนี้นะครับ นะครับ กระท่อมหลังนี้ผมเคยมานอน ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ แป๊บเดียวครับ วันนี้ฝนตกนะครับ เพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นี่เองนะครับ ก็เลยไม่เข้าป่าเลยนะครับกะว่าจะ พักในกระท่อมนะครับ แล้วก็ดันไฟมันจะ อบอุ่นดีนะครับ นี่ครับวิวตอนนี้ก็ สวยงามนะครับ ท้องนานะครับ เขียวกระจีเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในของกระท่อมหลังนี้ก่อนนะครับ โอ้โหพี่น้องครับ มี หมอกนะครับ หมอกกินเยอะเลยนะครับ ไผ่พวกนี้ครับ เพราะว่าไม่มีคนอยู่นะครับ นี่ครับ เหลืองๆนะครับ เป็นแต่ฝุ่น ฝุ่นของไผ่นะครับ หมอกกินครับ เดี๋ยวผมจะปักกวาดเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะผุเปลก็ได้นะครับ เพราะว่าหมอก ฝุ่นหมอกเยอะจังเลย เดี๋ยวจะเอาหญ้าพวกนี้ออก เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็จะนั่งกิน กาแฟชมวิวแถวๆนี้นะครับ นั่งตากลมนะครับ ชิวๆนะครับพี่นะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดนะครับ แต่เมื่อเช้า ถึง ตอนนี้นะครับ ฝนก็ยาขนองนะครับ นี่ครับส่วนต้นนี้นะครับ นี่ครับอันนี้คือ ตะไคร้ต้นนะครับ ลูกเยอะมากนะครับ เอาไปดองนะครับดองก็หอมนะครับ หอมมากเลยนะครับพี่น้องครับ ครับเดี๋ยวขอวางกระเป๋าก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วจะ ดับไฟ ครับผม เอาละครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ ปัดอะไรก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะ ดังไฟก่อนนะครับแล้วก็จะนั่งผิงไฟอุ่นๆนะครับ อากาศก็เย็นเหมือนกันนะครับผม ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผม กำลัง รอถ่านนะครับ ถ่านไฟนะครับผมเพื่อที่จะย่าง ปีกไก่นะครับ นี่ครับ ปีกไก่สองชิ้นแล้วก็นี่คือ มันม่วงนะครับก็จะย่างด้วยกันนะครับผม รอให้ มีถ่านก่อนนะครับ นะครับในระหว่างที่รอถ่านนะครับผมจะ ออกไปเดินรอบๆในกระท่อมนะครับเผื่อว่าจะมี อะไรนะครับผม ตอนนี้ยังมีหมอกอยู่เลยนะครับ จะขึ้นไปตาม ทางนี้นะครับ ตอนนี้ผมขึ้นไปถึงหัวไร่แล้วนะครับ โอ้ชันมากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับวิวสวยๆนะครับผม แต่ภูเขาลูกนั้นมีหมอกบางหมดเลยนะครับ เลยครับ นี่เข้าสู่ป่านะครับ กะว่าจะไปหาเห็ด ในตอไม้เก่าๆนะครับ ฝนตกชุกขนาดนี้ ยังไม่มีเห็ดขึ้นเลยครับพี่นะครับ พวกเห็ด หูหนูพวกนี้นะครับ มันน่าจะขึ้นครับแต่ไม่ขึ้นนะครับนี่ครับ มีแต่ตอนไม้เปล่าๆ ครับพี่นะครับตอนนี้ เดินไปหาสักพักหนึ่งนะครับ ไม่เจอนะครับ โอ้ย เปล่าครับ อันนี้ก็มีไม่เยอะครับปกติก็กินกันนะครับ มีแค่สองใบสองดอกเลย นี่ครับตอไม้เก่าๆเยอะอยู่ แต่ก็ ไม่มีเห็ดขึ้นนะครับ เอาละครับนะครับ เดี๋ยวลงไป ก่อนนะครับ ไฟอาจจะดับไปแล้วก็ได้นะครับ โอ้โอเคแล้วครับนะครับ เดี๋ยวใช้ซอสนะครับคลุกก่อนนะครับ ผมจะไม่หมักนะครับ คลุกแล้วใส่ไปเลย นี่มันม่วนครับนะครับ ใส่ด้วยกันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ครับครับตอนนี้ฝน มาอีกแล้วนะครับดูสิครับ คันนองคันนอนครับ ฝนตกคะนองร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้พี่นะครับ ดูสิครับ แฉะบรรยากาศแฉะไปหมดเลยนะครับ หนาวเย็นจังเลย นี่ครับนั่งผิงไฟดีกว่านะครับ เฝ้า ปีกไก่ย่าง ย่างปีกไก่นะครับ กับ นี่ครับ มันม่วงนะครับ บรรยากาศแบบนี้แบบนี้นะครับ อยู่ใกล้ กองไฟนะครับ อุ่นๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับสุดยอดจริงๆฝนตกปรอยๆนะครับ เราก็อยู่กับ ข้างๆกองไฟอุ่นๆนะครับ โอ้หอมนะครับนะครับ เริ่มที่จะหอม แล้วนะครับ นี่ครับน่ากินนะครับออกเหลืองๆนะครับ รออีกสักพักหนึ่งนะครับ โอ้โหพี่น้องครับ นี่ครับ ตอนนี้น่าจะสุกแล้วนะครับ เหลืองเหลือเลยนะครับ น่ากินน่ากินน่ากิน นี่ครับ ส่วนมันม่วงก็โอ้นุ่มเลยนะครับ นี่ครับ ร้อนๆนะครับโอ้โห ร้อนมากนะครับนะครับ เดี๋ยวจะรับประทานก่อนนะครับตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับ ตกค่ำ ฝนก็ดีหน่อยครับเริ่มที่จะหยุดแล้วนะครับ นี่ครับ มองออกไปข้างนอกนี่ก็มืด ทึบเลยนะครับ แก้วไผ่นะครับ เดี๋ยวลองดูมันม่วงกันนะครับนะครับ นี่ครับ ร้อนนะครับผม อร่อยนะครับ นี่คือปีกไก่นะครับ นี่ สุกนะครับหอมมากนะครับ มาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ อืม อร่อยนะครับ แต่ขาดน้ำจิ้มนะครับไม่ได้เตรียมมานะครับ อืม หอมนะครับ นี่คือมันม่วงนะครับผม หวานมากนะครับพี่น้องครับ หวานด้วยร้อนด้วยนะครับ ปีกไก่ก็หอม นุ่ม เข้ากับบรรยากาศดีขนาดนี้ครับพี่น้องครับ แล้วตอนนี้ก็จะรับประทานไปเรื่อยๆนะครับ น้องตกดึกวันนี้ ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับน้องครับ เดี๋ยวจะนั่งผิงไฟ สักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะหลับแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ปรุงที่นอนเรียบร้อยนะครับนะครับ กะว่าเมื่อกี้จะผูกเปลนะครับ เอาไปเอามาปรุงแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่ครับ ใกล้กองไฟนี่อุ่นดีนะครับ เดี๋ยวต้องหาฟืนมาเพิ่มนะครับ เผื่อว่าถ้าหนาวจะ เพิ่มไฟนะครับ เอาละครับคืนนี้ขอพักผ่อนก่อนนะครับ ก็ไฟอาจจะลามไป ติดตรงนี้ ติดตรงนี้แล้วอาจจะไหม้ก็ได้นะครับ ต้องค่อยๆดูนะฟืนนี้ จะไม่ให้ยาวนะครับเอาแบบสั้นๆ ถ้ายาวนี่อาจจะลามไปก็ได้นะครับพี่นะครับ เอาละครับพี่นะครับ เดี๋ยวจะ คืนนี้จะขอพักผ่อนก่อนนะครับ นี่ครับผ้าห่มครับอุ่นๆทั้งนั้นนะครับ ฟืนนี้จะไม่หาเพิ่มเลยนะครับ ผมคิดว่าผ้าห่มกับเลนครับ น่าจะเอาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่ทำเตาไฟนี่ค่อนข้างที่จะแคบไปเลยนะครับ ถ้าจุไฟ ถ้าคืนนี้กลัวว่าถ้า เผลอหลับไปนะครับ ไฟอาจจะลามติด นี่ครับ ไม้หรือว่าไม้ไผ่นะครับอันตรายนะครับพี่น้องครับ จะไม่หามเพิ่มนะครับ นี่สักครู่น่าจะดับนะครับเพราะว่าเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ถ้า เราจะเติมไฟเยอะๆเผลอหลับไปนี่ อาจจะ อันตรายนะครับเพราะว่า นี่ครับแคบไปหน่อยนะครับ ไฟสามารถติดได้ตลอดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง ครับพี่นะครับตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงนะครับ ครับเมื่อคืนนี้ก็ นอนหลับสบายนะครับ มีทั้งฝนทั้งลมครับ เวลาลมตีมานะครับ นี่ครับไผ่กองนี้นะครับ เสียงคล้ายๆกับคนตี อะไรสักอย่างนะสักอย่างนะครับ ก๊อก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 ทั้งคืนพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ฟ้ายังไม่เปิดนะครับวันนี้นะครับเข้าสู่วันที่สามนะครับที่ ไม่เห็นแสงอาทิตย์นะครับ เช้ามานี่ มีเสียงนกครับออกมาหากินเยอะแยะเลยครับนะครับ เช้านี้เสียงจักจั่น รอด้วยนะครับ ดูซิว่าฝนจะหยุด วันนี้หรือเปล่านะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะต้มน้ำ ร้อนๆสักแก้วก่อนนะครับ ข้างในนี่ดูยังมืดๆอยู่เลยนะครับ เพราะว่ามีเมฆ เมฆบางแสงอาทิตย์หรือเปล่าพี่น้อง แต่บรรยากาศมันสุดยอดเลยครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ ครับนะครับเดี๋ยวขอมาจิบกาแฟด้านนอกนะครับ ชมวิวสวยๆนะครับพี่นะครับ มีลมนะครับลมแรงๆลมเย็นๆนะครับ ร้อนๆนะครับ สุดยอด ครับพี่นะครับ ทุ่งนานี้เขาปลูกกันได้ประมาณสามเดือนแล้วนะครับ ข้างล่างนะครับที่ราบ พื้นที่ร้อนๆนี้กำลังปลูกข้าวตอนนี้นะครับ บนดอยนะครับ ใช้เวลาประมาณหกเดือนนะครับกว่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ก็เลยต้องปลูกก่อน ดูสิครับ นี้ปลูกได้สามเดือนแล้วนะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ จะถือฤดูการ ทำนานะครับเก็บเกี่ยวข้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูสิครับมีหมอกหนาอยู่นะครับ เดินลงแล้วนะครับผม ครับที่เห็นเป็นสีขาวๆหลังคานะครับ เป็น โรงเรือนปลูกผักนะครับพี่นะครับ เพื่อจะนำไปขายนะครับ สมัยนี้ต้องหาเงินกับ หาข้าวควบคู่กันไปนะครับพี่น้องครับ เขาเขาว่ากันว่าเมื่อก่อนนะครับ ขอแค่มีข้าวกินก็พอแล้วนะครับ แต่สมัยนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่น้อง ต้องหาเงินด้วยนะครับ ส่งลูกส่งหลานไปเรียนบ้าง เมื่อก่อนนี้ข้าวนะครับทำไปก็ ผลผลิตไม่ค่อยดีนะครับเขาว่า รับจ้างนี่ไม่ได้รับจ้าง แลกเงินนะครับ รับจ้างหาข้าวนะครับ แลกข้าวนะครับเมื่อก่อนนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะอยู่บนดอยนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง เพราะว่าต้องส่งลูก เรียนพวกนี้นะครับ ครับแล้วก็เอาไปใช้ในยามเจ็บป่วยบ้านนะครับ ไปหาหมอไปโรงพยาบาลพวกนี้นะครับ ต้องใช้เงินหมดนะครับพวกนี้ เอาละครับพี่นะครับ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะสายนะครับเดี๋ยว จัด เก็บข้าวของนะครับ ดูฟืนดูไฟให้เรียบร้อยแล้วก็ จะกลับแล้วนะครับเดินทางกลับแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ